รับไปเลยครับจาก สาหร่ายเท่าแก่น้อยครับนึกถึงสาหร่ายนึกถึงเท่าแก่น้อยครับน้องใหม่ครับ
ครับ มาชมยกแรกนะครับอินทรีขาวทักทายไปก่อนเตะขวา โอ้โหบ๊อบบี้ก็มีเหมือนกันนะครับต่อยซ้ายขวา เพชรฆาตนายกอีกคนนึงครับในอินทรีขาวเนี่ย
ต้อง
หน้าหล่อจริงๆครับ
ต้องดูเลยครับนี่ชอบสไตล์เสกสรรครับ
อ๋อ
อินทรีขาว ไอดอลของเขาก็ เสกสรรเลยครับนี่ก็ นี่ครับเด็กสบายย้อยสงขลาครับ
พี่เป็ดฮะ บอกอินทรีขาวถอดหน้ามาให้ผมได้ไหมเสียดายหน้าตาเหลือเกิน
ทำไม
หล่อจริงๆอ่า
เออ คือของเรานี่คุณยิมนี่เน้นนักมวยหล่อๆฮะ
ฮะ
น้ำเงินนี่ก็คมเข้มนะ
คมเข้ม
ต้องเน้นหล่อเป็นพิเศษครับ <laughs> สักเซสสปอร์ตไม่หล่อไม่เอาครับหล่อและต้องดุหล่อและต้องโหดหล่อและต้องซาดิส คุณยิมบอกชอบแบบนี้
ใช่ หล่อแล้วมาเจ็บเจียมไม่ได้นะครับหล่อต้องดุด้วย
<laughs> มาแล้วครับมันอย่างนี้มาแล้วมาแล้วแม่สองหมื่นนี่ยังไม่ได้เลย
โอ้ย
แม่ใครจะได้ได้สิทธิ์สองหมื่น เป็นคู่แรก
ดูใคร ใครจะเป็นคนเปิดซองเป็นคนแรกคู่แรก
เออเอาใช้สิทธิ์หน่อยใช้สิทธิ์หน่อยสองหมื่น ต้องดูคาถาของอาจารย์หนึ่ง
อาจารย์บอกอย่าดูกันเอ๊ะ
โอ้โหแข้งขวาแข้งขวาคืนมาสิมาสิ อ่าต้องอย่างนี้สามยกอย่างนี้ ปักหลักวัดกันไปเลย
หลุดไปนิดนึงนะครับ อินทรีขาว โอ้ย ตอนนี้คุณยิมก็จดจ้องแล้วนะครับ
โอ
ดูค้วามมัน
แข้งขวาแข้งขวาหลุด
ไม่รู้ว่าดูฟอร์มหรือว่าดูนักชกนะฮะ
เออ
คู่นี้หล่อจริงนะ
หน้าตาดีทั้งคู่
ครับ
แต่น้อยกว่าพี่เป็ดนิดนึงเอาแข้งขวา ขวาคืน อินทรีขาวนี่บอกน้าเป็ดขอโชว์ดีๆมีโอกาสได้ไปลุมพินี รายการของพลเอกสุชาติแดงประไพบ้างบอกอย่างนี้อ้าวโชว์ต้องโชว์ต้องใช้สิทธิ์ครับ เออ ท่านนั่งดูอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราอ้าวโชว์ได้ต้องโชว์ทั้งคู่
อินทรีขาวต่อยซ้ายขวาเตะขวาอ๋อหนีบโอ้โหหลุดไปนิดนึง
โอ้โหแข้งขวา มาสิมาสิใช่ อ่า ไม่มีถอยโอ้โหกระโดดเข่าลอยสองชั้น อ่าวงใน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 โอ้ ไม่ใกล้เคียงแล้วครับ คู่นี้ใกล้เคียงสนุกเลย เอาแข้งซ้ายขวาหลุดโอ้โห
ดูแล้วความสูงนี่ไม่เป็นรองกันนะฮะสูสีด้วย
อืม เอา เอาซ้ายอินทรีขาวขวาคืนซ้ายอีกทีนึงขวาหลุด
โอ้โห
หมดหมดยกที่หนึ่งครับโอ้
ยก
โหถือว่าใช้ได้เลย เอายกที่สอง เอาแข้งขวาแม่ ซ้ายฝานี่เท่ากันครับอินทรีขาวโยกเข้าไป แม่ซ้ายหลุด เอาแข้งขวาคนละที เอาแม่ โยกเข้าไปแม่ขวาหลุดครับอินทรีขาว
โอ้ย
เอาแข้งขวา โยกเข้าไปแม่ขู่น้องต้องบอกว่าขู่น้อง เอาขยับขยับเข้าไปสับซ้าย
โอ้ย
เอา แม่วงใน ไม่ถนัดน้องใหม่
ครับ ไอ้โอ้ย สีขาวเตะขวาโอ้โหยับซ้ายมาฮอบบี้
โอ้ มาโดนหมัดเอาหมัดคืนหมัดแข้งขวา
โอ้ ย
อืม
แม่พี่เป็ดเสียงมันเชี่ยเชี่ยนี่มันเดือดหรือเปล่า
เออป้าบป้าบป้าบสะเทือนมาถึงน้องใหม่ แม่นี่ถ้าโดนสักทีนี่เป็นไงน้องใหม่
หลับสิครับ
หลับนะ
จะรออะไรล่ะ
เออเอ้าแข้งขวา แม่แลกกันแลกกันไปเลยแม่ใส่แลกกันไปเลยแลกกันไปเลยมาดิมาสิมาสิ
โอ้ย
หลุดหลุด
โอ้ยหลุดบ้างผัดกันหลุด
แม่ เออ แม่วันนี้นี่ต้องบอกว่า
เดี๋ยว
ไม่มีถอยอินทรีขาวเอาโยกเข้าไปโยกเข้าไปต่อยหมัดหนึ่งสองต่อยท้องอ้าวสับด้วยศอก
โอ้ย
แม่บ๊อบบี้สับด้วยศอกแม่คู่นี้นี่ ต้องบอกว่าถึงดีกาเลยครับเนี่ย ใช่ โอ้เสียงดังแม่หลุดหลุดโดนคืน
โอ้ย
เอา
บ๊อบบี้ยัน
ขวาทีหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชม สนุกสุดมันไปเลยใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์สองหมื่นใช้สิทธิ์สองหมื่นแล้วซ้าย
ดูแล้วคู่คู่นี้น่าจะต้มมาม่าได้แล้วพี่เป็ด
เอาทำเอาทำไมฮะ
เดือดเลยปุ๊บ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 
เอาเดือดนะเดือดนะเดือดถ้าเดือดอย่างนี้คุณยิ้มพิจารณาหน่อยเอาซ้ายเอาแข้งซ้ายคืนเอาต่อยหมัดมามามาเอาเอาแข้งขวา
โอ้ย
เอาซ้ายคืน
เอ้ย
โอ้โห มาสิ
แม่จะโวย
เอาซ้าย
แม่จะโวย ผัดกันคนละปั๊บสองปั๊บ
เออสุดๆไปเลย เอาเอาสับด้วยศอกเอาเด้งคืน
เอ้ย
เอาแทงคืนอินทรีขาวเอาวงในวงในเอาตั้งแขนไว้ เอาเอาสับด้วยศอกอินทรีขาว
เอ้ย
เอา แหม สุดๆไปเลยน้องใหม่
โอ้ยผมนี่ขนาดไม่ได้ชกนะฮะยังหายใจหายคอแทบไม่ทัน
โอ้ เออเหนื่อยเลยเราต่อยหมัด
โอ้
บ๊อบบี้โดนเข่าของอินทรีขาวเอาวงใน วงในสับด้วยศอกอ่ะโดนศอกโดนศอกกับอินทรีขาว
มา
เอา
มาเปิดโอ้ย
แทงโอ้โห โอ้โห
อ้าเอ้ย เปิดซองเปิดซองหน่อยคู่นี้เปิดซองสองหมื่นหน่อย
โดนหมด เอ อ โอ้
สักหน่อยเฮ้ยยังไง
ยแข้งซ้ายโอ้โหเต็มเต็มหน้าท้องเอาโดนเข้าไปชุดนี้
ยังไง นับครับ
โอ้โห เอาแม่ไม่ไหวเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ แม่ ภาพช้ามาภาพช้ามา
ขอชมภาพช้าหน่อยมองไม่ทัน
เออดูภาพช้าหน่อยทีมงานพี่สาธิต ปล่อยภาพช้ามาบนจอ แอล อี ดี ครับเกิดอะไรขึ้นกับบ๊อบบี้
มาชมพร้อมกันครับ
อ่าดูครับดูครับ ของเรานี่ประเภท
ปีโอ้โหปีแทบแตก
นี่ยัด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 ไส้ไปก่อนเอา แล้วก็ นี่ครับแม่ ยังยังไม่ได้ช็อตยังไม่ได้ช็อตนี่ครับนี่ครับ ป๊าบเข้าไปโอ้โหเจ้าประคุณน้องเอมเอ้ยน้องใหม่เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
เอาละครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับ The winner by knockout Red Corner อินทรีขาว พี พี สุวรรณรัตน์ยิมไทยแลนด์เป็นฝ่ายเอาชนะนะครับบ๊อบบี้ชอราชวัฒน์จากมาเลเซียไปนะครับ